AutoSkin ผู้นำแห่งนวัตกรรมฟิล์มใสปกป้องสีรถ และฟิล์มกันรอยปกป้องกระจกหน้ารถยนต์จากประเทศอเมริกา ได้พัฒนาเนื้อฟิล์มสู่การปกป้องหน้าจอและพื้นผิวสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตทุกชนิด ในชื่อ AutoSkin Ultimate Protection Film ฟิล์มกันรอยหน้าจอและหลังชนิดใช้น้ำในการติดตั้ง เหมาะสำหรับใช้ปกป้องหน้าจอและพื้นผิวด้านหลังของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตระดับพรีเมียม ซึ่งใช้เนื้อฟิล์มชนิดเดียวกับฟิล์มปกป้องสีรถ Paint Protection Film ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือเนื้อฟิล์มมีความยืดหยุ่นสูง กันรอยและลบรอยขนแมวอัตโนมัติ ช่วยปกป้องการฝังลึกของคราบสกปรกบนหน้าจอ เนื้อฟิล์มใสให้สีหน้าจอเป็นธรรมชาติไม่ผิดเพี้ยน เนื้อฟิล์มเหนียวทนทานปกป้องหน้าจอและพื้นผิวได้ทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโค้งหรือเว้า เหมาะสำหรับหน้าจอสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ เช่น Samsung Galaxy S3 หรือ HTC ซึ่งมีหน้าจอโค้งไม่สามารถใช้ฟิล์มกันรอยแบบสุญญากาศปกป้องหน้าจอได้ ที่สำคัญเนื้อฟิล์มของ AutoSkin จะไม่ทิ้งคราบกาวเมื่อลอกออก และช่วยเพิ่มความเงางามให้พื้นผิวของตัวเครื่องสวยงามขึ้นด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อพร้อมรับบริการติดตั้งชุดฟิล์มกันรอย AutoSkin ได้แล้ววันนี้ ณ ช็อป AutoSkin ห้าง CDC เลียบทางด่วนรามอินทราเฟส 2 ซอย L4 ช็อป iStudio by Copperwire ทุกสาขาและร้าน TG Phone หรือหาซื้อได้ที่โชว์รูม AutoSkin สำนักงานใหญ่อาคารโฟกรามอินทราถนนรามอินทรา 14